ปลูก1ครั้งสามารถเก็บได้ 5-10 ปี มันสามารถทำเงินให้เราได้ทุกวันเหมือนกัน ถามว่าดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานหรือเปล่า ดีกว่าเยอะเลยค่ะ มันโอเคเลย มันคุ้มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนะคะ อยู่สุพรรณนะคะอำเภออู่ทอง ทำสวนหน่อไม้ฝรั่ง 4 ปีแล้วค่ะ รอบนี้ เมื่อก่อนเราทำอ้อยกัน ปีหนึ่งเนี่ยได้ผลผลิตครั้งเดียว ผืนนี้ทำอ้อยปีหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 80 ตันต่อปี ซึ่งมันได้น้อย ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะหันกลับมาทำพืชที่แบบทำเงินให้เราได้ทุกวันทุกวันมากกว่าอ้อยที่เราเคยได้ทำอยู่อะค่ะ ก็เลยหันมาทำหน่อไม้กัน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านก็ทำกันอยู่แล้ว ก็เลยกลับมาทำกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชวนเพื่อนจัดตั้งกลุ่มขึ้นมารวมกลุ่มกันทำหน่อไม้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสวนหน่อไม้ของเรานะคะไร่ต้นน้ำหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้มีอายุอยู่ประมาณ 1 ปีแปลงนี้นะคะ แปลงนี้1ไร่1ปี เก็บผลผลิตต่อวันตอนนี้ยังไม่เกิน 25 โลต่อวันต่อไร่ หลายคนที่อยากทำหน่อไม้นะคะ ถามว่าแค่มีเวลาทำได้ แล้วก็เป็นพืชที่หมุนเวียนให้เงินเราได้ทุกวันเลย เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมันสามารถเก็บขายได้ทุกวัน ปลูก1ครั้งสามารถเก็บได้ 5-10 ปี ถ้าเราดูแลเขาดีๆ อย่างน้อยๆเลยไม่ได้เลย 4-5 ปีเนี่ยเขาอยู่ได้แน่ๆต่อการปลูก1ครั้ง เฉลี่ยการลงทุนต่อไร่พื้นๆจากคนที่ไม่มีอะไรเลย น่าจะไม่เกิน 30,000 ทั้งระบบน้ำทั้งเม็ดพันธุ์ทั้งการไถปลูกการเตรียมดินอยู่ที่ไม่เกิน 30,000 แต่ผลที่ได้1รุ่นต่อ1ไร่ สมมติว่าสัก 10-20 โลเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณหลักพันต่อวัน ถามว่ารุ่นหนึ่งน่าจะได้ทุนคืนแล้ว คือมันเป็นพืชทางเลือกไม่จำเป็นจะต้องทำถึงกับ1ไร่ก็ได้ พื้นที่รอบๆบ้าน2งาน แต่ขอให้เป็นที่โปร่งแสงโล่งๆแบบนี้เลย กลางแดดจ้าแบบนี้เลยหน่อไม้ชอบ มันสามารถทำเงินให้เราได้ทุกวันเหมือนกัน ถามว่าดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานหรือเปล่า ดีกว่าเยอะเลยค่ะ ที่ไร่เราเนี่ยทำมาอยู่ประมาณ 4 ปีแล้วรอบนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้ทำ เพราะเราไปทำงานข้างนอกไปเป็นลูกจ้างเขา เสร็จแล้วคิดว่ามันไม่ work ละ อยากกลับบ้านดีกว่ามาทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองเป็นนายตัวเองอ่ะ ก็เลยหันกลับมาทำหน่อไม้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยทำไปแล้วเมื่อเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็หยุดทำไป และทีนี้กลับมาทำใหม่อีกทีหนึ่งก็ผลตอบรับก็ยังโอเคอยู่เหมือนเดิม เมื่อก่อนเนี่ยราคาอาจจะแพงกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันด้วยเศรษฐกิจด้วยพิษอะไรเยอะแยะหมดเลย มันทำให้ราคาเนี่ยตกลงมานิดนึงเป็นหน่อไม้ฝรั่งให้ราคาตกยังไงถ้าเราทำแล้วได้หน่อก็ยังเป็นราคากว่าพืชอื่นอยู่ดีลงทุนเนี่ยของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าแรกเริ่มเดิมทีเลยไม่มีอะไรเลยถามว่ายากไหมเยอะไหมมันก็ยากแต่พอเราได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ยความจุกจิกของมันเนี่ยจะทำให้เรามีความสม่ำเสมอและประจำแล้วก็เคยชินมันก็จะกลายเป็นอะไรที่แบบเดิมๆมันไม่ยากแล้วอะค่ะ การเตรียมดินของเรานะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือเราจะเอาขี้วัวเลี้ยงไร่ทุ่งไม่ใช่ขี้วัวขุนนะคะคือบางที่เนี่ยวัวขุนเนี่ยเขาจะใช้สับปะรดเลี้ยงเปลือกสับปะรดเนี่ยมันเป็นกรดเป็นแก๊สมันไม่ดีต่อดินของเราอะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้ดินดีได้เนี่ยมันน่าจะเป็นขี้วัวที่ได้มาโดยธรรมชาติมากกว่าที่จะมีกรดมีแก๊สเข้ามาอยู่ในแปลงของเราอะค่ะเราไม่รู้ว่าคนที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาใช้อะไรเลี้ยงบ้างแต่ส่วนใหญ่แถวเนี้ยเขาจะใช้เปลือกสับปะรดเลี้ยงเราก็เลยไม่เลือกที่จะใช้ขี้วัวตรงนั้นเราเอาขี้วัวเนี่ยประมาณ 80 ถึง 100 กระสอบเลยต่อไร่ใส่ให้เต็มพื้นที่แล้วเราก็ไถกลบพอไถกลบเสร็จแล้วเนี่ยหว่านด้วยปูนขาวอีกรอบหนึ่งพักดินไว้ประมาณครึ่งเดือนแล้วเราถึงจะทำการปลูกใช้เมล็ดเพาะเป็นต้นกล้าก่อนแล้วก็ถึงเอามาลงแปลงปลูกถ้าเป็นเหง้าเนี่ยบางคนเข้าใจคิดว่าเอาเหง้าที่มีอายุ1ปี2ปีขึ้นไปปลูกแล้วเนี่ยมันไม่โอเคเหง้าเนี่ยมันก็คือเหง้าจากต้นเก่าที่มันแทงหน่อแล้วให้ผลผลิตเราแล้วเมื่อเราเอาไปลงดินใหม่ปลูกใหม่เนี่ยมันเหมือนว่าเหมือนคนแก่อะคือใช้งานไปแล้วแล้วเราจะเอาไปใช้งานซ้ำเนี่ยมันก็ใช้งานได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดอายุการใช้งานมันไม่เหมือนเด็กๆที่เพิ่งจะเริ่มทำงานอย่างนี้ค่ะเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยถ้าเป็นต้นกล้าเพาะจากเม็ดจะดีที่สุดค่ะมันสามารถยกล่องแบบล่องอ้อยก็ได้หรือจะตีเรียบไม่ต้องทำร่องก็ได้แปลงเนี้ยจะเป็นตีเรียบไม่ได้ยกล่องแต่ถ้าเป็นแปลงนู้นเราจะยกล่องมาเหมือนร่องอ้อยทั่วไปนะคะแล้วก็ปลูกเราก็จะเอาต้นกล้าเนี่ยของเราเนี่ยพิงไว้แบบนี้ ปลูกพิงร่องไว้แบบนี้แต่เราจะต้องขุดนะสมมุติว่าเราขุด อันนี้คือรากเขา แล้วเราจะเลือกต้นพันธุ์ที่มีเหง้าแบบนี้แล้วสมบูรณ์แล้ว เราวางพิงอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็กบแต่คือในที่นี้คือมันเป็นร่องอยู่แล้วแล้วก็กบเลยแต่ยอดเนี่ยเราต้องตัดครึ่งหนึ่ง แป๊บเดียวแล้วมันจะตั้งต้นขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นตีเรียบเลยพื้นเนี่ยจะไม่มีร่องเลยเราก็ใช้จอบขุดหลุมแล้วก็สามารถเอาต้นเนี่ยพิงลงไปในหลุมได้เหมือนกันค่ะถ้าเป็นร่องที่ได้ยกเง่าจะลงลึกแต่ถ้าเป็นพื้นเรียบเง่ามันก็จะไม่ลึกมากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคนอีกเหมือนกันก็คือได้ทั้งสองวิธีค่ะตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเต็มที่เลย6เดือนค่ะตั้งแต่เริ่มเพาะเป็นต้นกล้าเลยรวมจนได้เก็บวันแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6เดือนเดือนที่6เนี่ยได้เก็บแต่ถ้าเราดูแลใส่ใจดีจริงๆ4เดือนครึ่ง5เดือนเราจะได้เก็บแล้วก็อายุการเก็บเนี่ยหน่อไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ยืนมากเลยอายุอยู่ที่ประมาณ 5-10 ปีต่อการปลูก1ครั้งหน่อที่จะเก็บเกี่ยวได้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าอุ้ยหน่อนี้ได้ยังเราจะใช้วัดคืบแบบนี้ค่ะ เอานิ้วจิ้มลงนี้จากพื้นดินให้ได้คืบถึงข้างบนนี้คือหน่อนั้นจะถอนได้ ถ้าเกิดว่ามันยังต่ำอยู่แบบนี้มันไม่ได้นี่มันก็ยังไม่ได้เนี่ยอย่างถ้าเป็นหน่อนี้ วัดแล้วได้ก็น่าจะถอนได้เราก็จะถอนขึ้นมาเลยเนี่ยค่ะเราจะไม่ใช้มีดตัดนะคะเราจะใช้ถอนเอาอย่างเดียวเพราะว่ามีดเนี่ยบางทีรอยมีดเนี่ยมันจะทำให้หน่อเป็นเชื้อราจากหลุมที่เราถอนขึ้นมา มันก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราใช้ถอนอย่างเดียวเลยค่ะหน่อไม้ต้องเก็บแต่เช้าเพราะว่าถ้า แดดร้อนมากๆถึงขั้นกับ10 โมงไปแล้วเนี่ยจากหน่อที่สวยๆเนี่ยมันจะก้านโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นหน่อไม้เนี่ยเขาจะไม่เก็บกันสายเขาจะเก็บเฉพาะเช้าเวลาเดียวเท่านั้นค่ะการดูแลก็คือของเราเนี่ยจะฉีดฮอร์โมนที่เป็นน้ำหมักเราทำเองเป็นบางอย่างฉีดเป็นน้ำหมักเนี่ยทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งหรือว่า3 วันครั้งแล้วแต่สภาพต้นของเราเราดูจากสายตาดูจากความเคยชินของเราที่คลุกคลีอยู่กับมันแล้วก็ใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยจะเป็นเคมีอินทรีย์จะยังไม่เป็นอินทรีย์ 100% เราจะเป็นเคมีสัก 20% แล้วก็อินทรีย์ 80% ใส่เดือนหนึ่ง2 ครั้งถ้าในปุ๋ย50 โลเนี่ยเราจะใช้อินทรีย์เนี่ย40แล้วก็ใช้เคมีอีก10ต่อการใส่1 ครั้งต่อ1ไร่ผสมกันแล้วก็หว่านเลยให้น้ำของเราจะไม่ให้ทุกวันค่ะเราจะให้2 วันครั้ง3 วันครั้งหรือถ้าฝนตกเนี่ยไม่ให้เลยดูจากสภาพดินถ้าดินแห้งเราจะให้น้ำครั้งหนึ่งไม่ได้ให้ทุกวันค่ะปัญหาที่เจอบ่อยก็คือหนอนแมลงเชื้อราราในหน้าฝนแต่ถ้าหมดหน้าฝนไปแล้วโรคเนี้ยมันจะไม่ค่อยเกิดกับเราส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เฉพาะหนอนแมลงที่มารบกวนแต่ถ้าเราดูแลแปลงไม่ให้มันมีหญ้ารกจนเกินไปหนอนไม่มีหนอนไม่มีแมลงก็ไม่มีกวนเหมือนกันค่ะป้องกันก็คือเราจะป้องกันตั้งแต่ช่วงที่เราพักต้นเลยช่วงที่เราพักต้นคือเราจะถอนต้นเนี่ยทิ้งทั้งหมดเลยแล้วมันจะเหลือแต่ดินกับหน่อเท่านั้นเราจะใช้ยาเชื้อรายาหนอนคือเต็มที่เลยทั้งฉีดทั้งบำรุงทุกอย่างในตอนที่มันยังไม่เป็นต้นยังไม่แตกฆ่าเชื้อราในดินด้วยเชือกเนี่ยค่ะที่มัดหน่อไม้ที่เห็นดำๆเนี่ยเราก็ฉีดพ่นยาเชื้อราด้วยณตอนนั้นเลยเพื่อที่จะให้เวลาที่หน่อไม้เราเป็นต้นแตกออกมาแล้วเนี่ยช่วงที่เราเก็บเนี่ยเราจะเบาเคมีลงเราจะไม่ได้ใช้ตัวนั้นมากถ้าเกิดไม่เป็นเลยก็จะไม่ใช้เลยหน่อไม้เนี่ยมันปลูกได้ทุกฤดูถ้ามีน้ำในที่นี่หมายถึงน้ำที่ใช้รดหน่อไม้เนี่ยแต่หน้าที่ปลูกเหมาะสมที่สุดก็คือหน้าหนาวมันจะไม่ร้อนมากไม่แรงมากหน่อไม้จะรัดตัวได้ดีกลางคืนน่ะน้ำค้างจะเยอะกว่าหน้าอื่นปกติเราก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำจนแฉะเกินไปบางคนเข้าใจว่าปลูกหน้าฝนไม่ต้องรดน้ำไม่ใช่ค่ะหน้าฝนเนี่ยบางทีฝนเยอะเกินไปดินเป็นเชื้อราแฉะเกินไปหน่อไม้ก็เฉาตายได้เหมือนกันแต่หน้าที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นหน้าหนาวตามปกติแล้วก็คือจะปลูกได้ทุกหน้าเหมือนกันทุกฤดูเหมือนกันพื้นที่แบบไหนที่เหมาะพื้นที่ที่เหมาะก็คือพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังเป็นพื้นที่ดอนพื้นที่ลุ่มก็ได้น้ำแฉะได้แต่ขังไม่ได้เต็มที่ให้วันเดียวถ้านานไปกว่านั้นหน่อโคนเนี่ยจะเป็นเชื้อราแล้วมันก็จะไม่ได้ผลดี หน่อจะชะงัก ส่วนเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 ไร่ต่อ 1 กิโล ถ้าตามสูตรที่พวกเราทำนะคะ บางคนปลูก 50 เซนใช้ต้นกล้าก็จะน้อย บางคนปลูก 20 เซน 30 เซนต้นกล้าก็จะเยอะ ระหว่างร่อง บางคนก็ใช้ร่องถี่ก็ต้นกล้าก็ใช้เยอะอีก บางคนใช้ร่องห่างต้นกล้าก็น้อยลง ระยะห่างร่องเอาที่ดีที่สุดเลยก็คือน่าจะเป็น 130 เซนห่างร่อง 130 เซนแล้วก็ระหว่างต้น 30 เซนระบบน้ำหยดกับสปริงเกอร์ดีกว่า ถ้าเกิดว่าน้ำที่ใช้มีปริมาณที่แบบพอต่อการปั่นของสปริงเกอร์นะคะ แต่อันเนี้ยของเราเนี่ยด้วยความที่เราหมดแปลงเนี่ยประมาณ 4 ไร่กว่าๆเหมือนว่าต้องการประหยัดน้ำด้วยอะไรด้วย แล้วก็เราทำหญ้าเองโดยที่ไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่า เราใช้ถอนเอาอย่างเดียวเนี่ยถ้าเป็นระบบสปริงเกอร์เนี่ยน้ำมันเนี่ยสาดไปทั่วเลยหญ้าขึ้นเต็มเลยเราทำไม่ทันเรื่องของเรื่อง เราก็เลยใช้ระบบน้ำหยดเพื่อที่ว่าน้ำหยดตรงไหนหญ้าขึ้นตรงนั้น เราทำทันเราจะได้ไม่ต้องอาศัยเคมี เราใช้แรงงานคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ สายดำๆนี่เหรอคะอันนี้ก็คือเป็นสายน้ำหยดเก่าที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว คือเอามาล้างต้นเพื่อที่จะไม่ให้ต้นเนี่ยมันล้มลงพื้นมันลาบลงไป ต้นเนี่ยมันจะสูงมาก จริง ๆ แล้วต้นมันจะใหญ่กว่านี้เองนะใหญ่มาก พอถึงเวลาที่ต้นมันแตกดีแล้วช่วงที่เราพักต้นเนี่ยเราต้องตัดยอดทิ้ง ต้นมันก็เลยเหลือเท่านี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ตัดยอดเนี่ยมันก็จะโน้มมาเนี่ยมันจะสูงแบบนี้ แล้วมันก็จะโน้มลงดินถ้าเราไม่เอาใส่เชือกแบบนี้ไว้ ส่วนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เราจะเก็บเฉพาะเม็ดที่แก่ที่สุกจัดที่เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นเมล็ดที่ได้จากต้นที่สมบูรณ์ เป็นหน่อที่สมบูรณ์เท่านั้นนะคะหนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีเมล็ดอยู่เยอะเลยเป็นร้อยๆเลย แต่ถามว่าเราใช้เมล็ดได้ทั้งหมด100เมล็ดไหมไม่ได้ เราต้องเลือกต้องคัดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้เม็ดที่สมบูรณ์ที่สุด เปอร์เซ็นต์การงอกก็ 99.99 เลย อันนี้การันตีเลย เราเคยให้พี่ๆเพื่อนๆในเกษตรเนี่ยได้พันธุ์จากที่ของเราไป แล้วก็บางคนน่ะได้ผลผลิตแล้วเป็นปี2ปีแล้วก็มีเม็ดมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ กว่ามันจะได้แต่ละโลเนี่ยมันเยอะมาก มันจะเป็นเม็ดดำๆแบบนี้ เราไม่ได้เอาเม็ดดำตากนะ เราเอาเม็ดเนี้ยค่ะ เม็ดสุกเนี่ยค่ะ เก็บไปแล้วเราเอาไปตากแล้วค่อยเอามาบี้เนี่ยอย่างเม็ดเนี้ยเราจะไม่เอาเนี่ยพอเราบี้ออกมานี่เห็นไหมคะมันไม่สมบูรณ์ในแบบเนี้ยเราจะไม่เอาเราจะเอาแบบนี้เลยถึงได้บอกว่าทำไมเม็ดมันถึงแพงใน1เม็ดเนี่ยมันมีอยู่แค่4เม็ดเองเต็มที่ส่วนเม็ดไหนที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้ แล้วใน1ต้นนะมี100เม็ดถามว่าเก็บได้ทั้ง100ไหมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเลือกเอาเฉพาะเม็ดที่สมบูรณ์เท่านั้นเต็มที่เท่านั้นใช้ได้ ของเราเนี่ยแช่ใส่กล่องแล้วก็แช่ในตู้เย็นอุณหภูมิปกติค่ะ จะอยู่ได้นานเลย ปี2ปีก็ยังอยู่ได้นานไม่เป็นปัญหาขึ้นแน่นอน บางที่ก็ขายถูก บางที่ก็ขายแพง แต่ถามว่าที่ขายถูกเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าทำไมถึงถูก เพราะปกติแล้วเม็ดหน่อไม้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แพงมาก อย่างเราเนี่ยเริ่มต้นปลูกเนี่ยเราซื้อมาเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นกระป๋อง1ขีด 6,500 1ขีดนะคะ 6,500 ที่เราเอามาใช้ทำพันธุ์เนี่ยก่อนที่เราจะได้มาเป็นต้นเป็นเม็ดของเราเองเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยมันแพงอยู่แต่ถามว่ามันคุ้มไหมกับผลผลิตที่ได้มันโอเคเลยมันคุ้มเลยค่ะส่วนใหญ่ที่จะปลูกกันตอนนี้ก็จะเป็น Block in Proof ทั้งนั้นเลยซึ่งหน่อมันจะใหญ่แล้วมันก็จะดกแล้วดอกก็จะสวยดอกถ้าเกิดว่าทำตูมได้มันก็จะได้ราคาดอกต้องไม่บานอย่างของเราเนี่ยบานน้อยมากวันวันหนึ่ง10 กว่าโลจะมีบานอยู่สัก4 ขีด 5 ขีดอยู่แค่นั้นเองหลายคนก็ถามว่าทำไมที่แปลงเราที่สวนเราไม่ใส่หมวกเลยน่าจะเป็นที่พันธุ์ด้วยแล้วก็ที่การดูแลของเราด้วยซึ่งบางสวนเนี่ยเขาจะต้องไปหาซื้อพลาสติกมาทำหมวกเพื่อที่จะสวมให้หน่อเนี่ยตูมอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่งั้นมันจะบานเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้พันธุ์มาจากไหนยังไงแต่พันธุ์ที่ดีเนี่ยก็คือต้องเป็นพันธุ์ที่ได้มาตรฐานเท่านั้นของเราเนี่ยขายอยู่กับบริษัทรับซื้ออยู่ที่ราชบุรีแต่ว่าเขามีรถมารับซื้อวิ่งมาหาเราเนี่ยทุกวันเราตั้งกลุ่มกันขึ้นมาอยู่ประมาณ20กว่าคนจะฝนตกแดดออกตลอด365วันมาทุกวันเลยค่ะแหล่งอื่นที่ยังไม่มีตลาดถ้าสมมุติว่าติดต่อแม่ค้าที่ขายตลาดพื้นบ้านหรือว่าตลาดชุมชนได้อันนั้นก็แนะนำนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยพื้นที่ที่เขาไม่เคยไม่มีหน่อไม้เลยแต่เราทำอยู่เจ้าเดียวเราสามารถทำตลาดได้ดีกว่าเราส่งบริษัทอีกเพื่อนๆพี่ๆที่อยากทำแล้วตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยในรูปแบบของบริษัทเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะจำกัดว่าวันหนึ่งต้องได้เท่านั้นโลเท่านี้โลเขาจะเข้าไปรับซื้อถ้าสามารถรวมกลุ่มกันได้ในแต่ละวันทำผลผลิตได้เราก็มีคำแนะนำเดี๋ยวเราจะแนะว่าเนี่ยมีตรงเนี้ยเขาทำหน่อไม้คือบริษัทก็หารับซื้ออยู่เหมือนกันค่ะทั่วประเทศพันธุ์ของเรา Block in Proof คือหน่อใหญ่หน่อตูมดก สวยงามมากๆ